สวัสดีครับ ผมต้านะครับ ก็มาอยู่กันใน อี พี ที่ ห้า แล้ว ซึ่งใน อี พี นี้เนี่ยเราจะมาสอนการใช้ Conditional Order หรือก็คือเป็นการตั้งคำสั่งซื้อขายอัตโนมัติ เวลาราคาหุ้นมันเข้าเงื่อนไขเนี่ย ก็จะสามารถซื้อหรือขายหุ้นได้ โดยไม่ต้องมานั่งเฝ้าจอเลยครับผม ซึ่งอ่ะต้องบอกก่อนว่าบางโบรกเนี่ยเขาไม่ได้มี Conditional Order ให้ใช้กันฟรีๆนะ อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มไปติดต่อให้เขาเปิดบริการเรื่องของ Conditional Order เนี่ย แต่อย่างของทาง Zcom เนี่ยเขามีให้ใช้ฟรีเลย หรือถ้าอยากจะเช็คว่าโบรกไหนเขามีบริการนี้ให้ใช้ฟรีเนี่ยก็ดูตามตารางนี้ได้เลยนะ ซึ่งไอตัว conditional order นี้เนี่ยมีประโยชน์มากๆ เวลาเพื่อนๆเนี่ยอาจจะอยากตั้ง stop loss หรือว่าอยากจะตั้ง take profit เอาไว้ หรืออยากจะตั้งซื้อขายนะจุดกลับตัวของราคา เวลาราคามันเริ่มเปลี่ยนเทรนด์แล้วเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไล่ไปทีละตัวกันเลยดีกว่าครับผมอ่ะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆไม่รู้ว่า stop loss กับ take profit คืออะไรแล้วก็ stop loss ก็คือการขายเพื่อตัดขาดทุน ไม่ให้เราขาดทุนไปมากกว่าจุดๆนั้นนะครับ เราอาจจะตั้งไว้ที่เมื่อหุ้นติดลบไป ห้าเปอร์เซ็นต์ให้ขายทิ้งก็ได้ ส่วนการ take profit ก็คือให้ทำการขายทำกำไร ถ้าเกิดบางทีหุ้นเราเนี่ยราคาเพิ่มขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วเราตั้งใจว่าจะให้ขายเมื่อราคามันบวกขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยแทนที่จะมาเฝ้าจอก็ตั้งให้มันขายอัตโนมัติได้เหมือนกัน โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราสาธิตให้ดูกันครับ โอเค ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการจะใช้ก็ให้เข้ามาในหน้าของ Stream เวอร์ชัน พี ซี หรือจะโทรศัพท์เนี่ยก็สามารถตั้งได้ทั้งคู่เลย แต่เดี๋ยวผมขอโชว์ตัวของ พี ซี ก่อนแล้วกัน เปิดมาหน้านี้แล้วก็ให้ไปที่ตัวของ Condition Order แถบข้างบนนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าตัว Condition Type เนี่ยมี สาม ตัวก็คือ Stop Order Trailing Stop แล้วก็ Bracket Order ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีละตัวนะ เริ่มจากตัวของ Stop Order ก่อนแล้วกัน ซึ่งตัวของ Stop Order เนี่ยเราสามารถใช้ในการตั้ง Stop Loss แล้วก็ตั้ง Take Profit ได้ ก็เดี๋ยวสาธิตให้ดูเลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการ stop loss เนี่ยหรือก็คือขายตัดขาดทุนก่อนที่มันจะตกไปมากกว่านี้ใช่ไหมก็ให้เลือกตัวของ stop order แบบนี้แหละ แล้วก็เลือกในตัวของ trigger condition เป็นเมื่อราคาต่ำกว่าจุดที่กำหนดครับผม สมมุติว่าผมซื้อหุ้นมาได้ในราคา สิบแปดจุดหนึ่ง บาทใช่ไหมบางทีผมอยากจะ cut loss stop loss เนี่ยเมื่อราคาต่ำลงมา ห้าเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะลองใช้เครื่องคิดเลขคิดดูก็ได้ ว่าติดลบ ห้าเปอร์เซ็นต์จาก สิบแปดจุดหนึ่ง เนี่ยมันประมาณกี่บาทก็จะเหลือที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้าห้า ใช่ไหมก็ปัดขึ้นเป็น สิบเจ็ดจุดสอง ก็ได้ โอเค จากนั้นก็ให้กดตัวของ sell แล้วก็ระบุราคาที่เราต้องการให้เป็น trigger price นะว่าราคาต่ำกว่า สิบเจ็ดจุดสอง บาท ก็จะให้ทำการส่งออเดอร์ sell โดยอัตโนมัติ ก็ใส่จำนวนหุ้นที่ต้องการขายเข้าไปครับ แล้วก็ใส่ราคาซึ่งออเดอร์สองประเภทให้เลือกก็คืออาจจะเป็น limit order หรือว่าจะเป็น market price ถ้าเป็น limit order ก็คือเราตั้งราคาแบบ manual หรืออาจจะตั้งเป็น market price เอ็ม ที แอล ไปเลยก็ได้ ก็จะเป็นการขายณ market price ณตอนนั้นเลย ส่วน order ถ้าเกิดมันแค่ partial match เนี่ย ส่วนที่มันไม่ match เนี่ย ก็จะถูกตั้งเป็น limit order ครับ อ่ะ ซึ่งเวลาผม stop loss จริงๆ ผมตั้งเป็นตัวของ เอ็ม พี เอ็ม ที แอล แล้วกัน มันจะได้มั่นใจว่าได้ขายแน่ๆ ช่อง validity ก็คือใส่ระยะเวลาที่ต้องการให้ตัวของ order นี้มันมีผลนะครับ ผมก็อาจจะตั้งไว้เป็นสักถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิ้นเดือนก็ได้ แล้วก็ใส่ PIN แล้วก็ตั้งออเดอร์ไปครับผม อ่ามันก็จะมาขึ้นตรงนี้แล้วก็ status waiting for trigger นะครับ ก็คือรอให้ราคาเนี่ยมันวิ่งลงมาแตะถึงนะ จะ trigger ก็ต่อเมื่อราคาวิ่งลงมาเท่ากับหรือว่าต่ำกว่า สิบเจ็ดจุดสอง บาท ก็จะทำการส่งออเดอร์ sell แบบ market price ไปเลย นั่นแหละ และนี่ก็คือการตั้ง stop loss ครับผม อ่าแล้วก็ถ้าต้องการ take profit ก็ให้ไปที่ตัวของ stop order แล้วก็ไปที่ตัวของเมื่อราคาสูงกว่าหรือเท่ากับนะครับเนี่ยตามรูปเลย อย่างถ้าเราต้องการ take profit ที่กำไรสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้ สมมุติตอนนี้ราคา สิบแปดจุดหนึ่ง ก็คูณเข้าไปว่าเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์จะเป็นราคาเท่าไหร่ ก็จะเป็นประมาณ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ห้า นะ ก็ปัดลงก็ได้ตั้งเป็น สิบเก้า บาทครับผมอ่ะแล้วก็เซตตัวนี้ไปตรง sell นะครับ ที่เหลือก็เหมือนเดิมครับผมแล้วก็กด sell ป้าม ไอตัวออเดอร์นี้เนี่ยก็จะทำการ trigger เมื่อราคาสูงกว่าหรือเท่ากับ สิบเก้า บาทครับ ก็เป็นการ take profit ใช่ไหมขายเพื่อเอากำไรคืน โอเค แล้วก็อย่างที่ สอง ซื้อขายนะจุดกลับตัวของราคานะครับ ซึ่งไอตัวนี้เนี่ยจะมีประโยชน์เวลาเราต้องการซื้อเมื่อราคาเนี่ยปกติมันลงมาตลอดใช่ไหมเมื่อมันเริ่มหักหัวขึ้นมาให้ทำการซื้อโดยอัตโนมัติ หรือว่าบางทีเราต้องการ run trend เนี่ยเราไม่ต้องการ take profit แค่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเราอยากให้มันวิ่งให้สุดตัวเลย เราอาจจะตั้งขายเมื่อเทรนขาขึ้นมันจบก็ได้ครับผม โอเค งั้นผมขอเริ่มจากซื้อเมื่อราคากลับตัวเป็นขาขึ้นนะครับ ก็ให้ไปที่ trailing stop แล้วก็ตั้งตรงนี้เป็น buy แล้วก็ใส่จำนวนของเปอร์เซ็นต์ที่เราต้องการตั้งว่ากลับตัวขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วให้ทำการซื้อเนี่ยก็ใส่เข้าไปเลย ใส่จำนวนหุ้นเข้าไป ราคาที่มันจะซื้อก็จะเป็นราคาตลาดครับผม แล้วก็เซตตามปกติ ซึ่งความหมายของมันก็คือจากปกติราคาที่เป็นขาลงอยู่เนี่ยเมื่อราคาทำการกลับตัวขึ้นไปมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ให้ทำการซื้อหุ้นณราคาตลาดจำนวน หนึ่งร้อย หุ้นครับผมอ่ะก็ตามรูปเลย แล้วก็อย่างที่ สอง ขายเมื่อจบเทรนขาขึ้นก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น sell ตั้ง trigger price อาจจะตั้งเป็น สามเปอร์เซ็นต์ก็ได้ ก็ที่เหลือก็เหมือนเดิม ซึ่งความหมายของนี้ก็คือ จากปกติราคาวิ่งเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ เมื่อราคากลับตัวลดต่ำลงมามากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ให้ทำการขายหุ้นจำนวน หนึ่งร้อย หุ้นณราคาตลาดครับผมก็ตามรูปเลยนะ ซึ่งไอตัวเปอร์เซ็นต์ trigger price ตัวนี้เนี่ยก็จริงๆก็ตั้งเป็นบาทก็ได้แต่ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะง่ายหน่อย ส่วนควรตั้งกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละคนนะครับ โอเค แล้วก็อย่างสุดท้ายแบบ bracket order ขอเสริมนิดหน่อยละกัน ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยแบบ bracket order มันก็จะคล้ายๆกับแบบ stop order นั่นแหละ เพียงแค่ bracket order มันเหมือนกับเป็นการตั้งเงื่อนไข สอง อันพร้อมกัน ก็คือเมื่อราคาสูงกว่าจุดที่กำหนด หรือต่ำกว่าจุดที่กำหนดเนี่ยให้ทำการซื้อหรือว่าขายครับผม ซึ่งก็จะไม่ค่อยได้ใช้บ่อยนะไอตัวนี้เนี่ยแต่บางคนอาจจะมีเทคนิคพิเศษก็อาจจะได้ใช้ ก็สามารถเรียนรู้เอาไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ เจ